Raptor ก็มาเปลี่ยนได้นะเนี่ย
ได้ครับผมเปลี่ยนได้เหมือนกันครับ Raptor ก็เหมือน Ranger แหละนะครับผม body เขา body เดียวกันนะครับผมยางรีดน้ำก็เปลี่ยนได้นะครับยางกระดูกงูก็เปลี่ยนได้นะครับผมนี่ใช้ตัวเดียวกับ Ranger เลยนะครับผมของแท้ตรงรุ่นนะครับเบิกศูนย์นะครับผม ราคาย่อมเยานะครับอันนี้กระซิบกันนิดนึงว่าราคาร้านเรานะเบาๆนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับติดตั้งแล้วรับประกัน6 เดือนเต็มนะครับตัวรีดน้ำตัวนอก นะครับผมแล้วก็ตัวในจะเป็นกระดูกงูลดเสียงนะครับตัวนี้ก็รับประกัน3 ปีเต็มนะครับ ตัวนี้ก็ รถตระกูลฟอร์ดนะครับก็เจอปัญหากันบ่อยๆก็คือพอใช้ไปนานนะครับปิดประตูเนี่ยเวลาปิดประตูเข้าเงี้ยปุ๊บเสียงก็ดังปั้งปั้งนะครับผมก็คือว่าตัวยางกระดูกงูเขาเสื่อมนะครับเขาไม่รองรับประตู เขาไม่ดันประตูไว้ทำให้เวลาปิดแล้วเสียงมันดังปั้งปั้งนะครับผม วิธีแก้ก็คือเปลี่ยนยางกระดูกงูแบบเนี้ยนะครับผมจะแก้ปัญหาได้นะครับก็ใครไม่รู้จะเปลี่ยนที่ไหนนะครับก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผม ร้านเราก็รับ Ranger Raptor นะครับเอเวอเรสต์นะครับ Ford Focus Ford Fiesta ตระกูล Ford นะครับเปลี่ยนยางกระดูกงูเปลี่ยนยางรีดน้ำนะครับใครใช้รุ่นไหนอยู่นะครับอยากได้อะไรพวกนี้นะครับทักมาสอบถามราคาสอบถามรายละเอียดกัน นะครับผมส่วนคนที่ยังหาร้านเราไม่เจอนะครับผมหรืออยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงในชลบุรีแต่หาร้านเราไม่เจอนะครับแต่รู้จักบูรพาแคมป์นะครับผม บูรพาแคมป์ก็คือร้านที่ขายอุปกรณ์กางเต็นท์นะครับผมร้านเราเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าของบูรพาแคมป์นะครับผมด้านหลังเนี่ยจะเป็นบูรพาแคมป์เนี่ยกล้องซูมไปให้ลูกค้าดูด้านหลังเห็นไหมด้านหลังเนี่ยจะเป็นบูรพาแคมป์ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นร้านเรานะครับเข้ามาก็แวะจอดหน้าร้านได้เลยนะครับที่จอดสะดวกสบายนะครับพื้นที่โล่งนะครับวิ่งเข้ามาจอดได้หมดเลยด้านหน้าแล้วก็มาที่นี่นะครับเราจะมีห้องรับรองให้นะครับทางด้านโน้นนะครับเป็นห้องแอร์นะครับผมมาก็พาลูกพาหลานมาได้นะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับรองรับได้มา10 คนนะครับผม ก็สะดวกสบายนะครับผมแล้วก็ส่วนคนที่สูบบุหรี่นะครับมาก็ไม่ต้องกลัวนะครับมีที่สูบบุหรี่ให้ด้านนอกนะครับเป็นที่พักด้านนอกแบบนี้นะครับผมสามารถนั่งตรงนี้ได้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่มีปัญหาห้องโดยสารก็อย่าลืมนะครับร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์เราแก้ปัญหาให้คุณได้ฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ